ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องคริสตชนและพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับและพวกเราก็มีอาหารฝ่ายจิต ที่จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา ตามสุภาษิตที่บอกว่าคนเราจะเป็นอย่างที่ตัวเองคิด ถ้าความคิดของเรา มีความบริสุทธิ์งดงาม มีสวรรค์เป็น เป้าหมายแล้วก็ คิดว่าเราก็คงจะต้องฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าและนำสิ่งที่พระองค์สอนไปปฏิบัตินะครับ วันนี้จากบทอ่านที่หนึ่งนั้นจากกิจการอัครสาวก ซึ่งถ้าพี่น้องมีเวลาก็กรุณาอ่านนะครับกิจการอัครสาวกนั้น มันเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุด ส่วนหนึ่งของพระคัมภีร์ใหม่เพราะว่า มันเป็นการทำงานของอัครสาวกที่แผ่ขยายพระอาณาจักรของพระองค์ โดยที่คนที่ทำงานก็ไม่เหน็ดเหนื่อยและคนที่ฟังก็มีคนรับ และมีคนปฏิเสธ กระนั้นก็ตามงานของพระบิดาเจ้าก็เดินไปด้วยดีนะครับ แต่วันนี้ก็บอกว่านักบุญเปาโลก็ แล่นเรือไป ถ้าดูจริงๆก็เห็นเปาโลนักบุญเปาโลเนี่ยเรือแตกสองครั้งลอยคออยู่ในทะเล ถ้าถามว่าพอหรือยังถ้าเป็นคนใจน้อยหน่อยก็บอกพอแล้วไม่ไปอีกแล้ว แต่นักบุญเปาโลบอกมาสู้สิในเมื่อพบองค์พระคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยและพระองค์ก็ทำให้ท่านเป็นเครื่องมือของการแพร่ธรรม เป็นผู้ที่แพร่ธรรมอย่างไม่ลดละ ดังนั้นในวันนั้นก็ได้ก็สนทนากับสตรีที่มาชุมนุมกันอยู่ที่นั่นสตรีคนหนึ่งชื่อลีเดียมาจากเมืองทิอาทิรา เป็นคนขายผ้ากำมะหยี่สีม่วงแดงเป็นคนเลื่อมใสในพระเจ้าฟังท่านพูดอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เปิดใจของนางให้ยอมรับถ้อยคำของเปาโล นางและทุกคนในครอบครัวรับศีลล้างบาป และจึงเชิญเราคือนักบุญเปาโลและเพื่อนๆกล่าวว่าถ้าท่านคิดว่าดิฉันเป็นผู้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วจงมาพักที่บ้านของดิฉันเถิด อันนี้เราก็เห็นการแพร่ธรรมก็มีคณะสงฆ์นักบวชแล้วก็สามเณรได้ออกไปเยี่ยมเยียน สัตบุรุษเพื่อให้กำลังใจและเสริมสร้างความเชื่อ พี่น้องหลายคนก็บอกว่า อย่ามาครั้งเดียวนะแต่ให้มาบ่อยๆ แล้วก็ โครงการนี้ก็อย่าไปทำครั้งเดียวแต่ให้ทำทุก 2-3 ปีเพื่อพวกเราจะได้มีโอกาส ได้ต้อนรับพวกท่าน ว่ามันเป็นความคิดที่ ช่วยให้กำลังใจแก่คนที่ไป ว่า เขาต้อนรับบุคคลเหล่านี้เหมือนกับคนที่ถูกส่งไปจากมิสซังจากพระสังฆราชจากพระเยซูเจ้า ให้ไป เสริมพลัง ฟังปัญหาฟังข่าวดีที่เขามี ฟังรอยยิ้มดูรอยยิ้มและน้ำตาของพวกเขาแต่ละคน อันนี้ก็คือการเสริมสร้างพลังให้แก่สัตบุรุษ ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับพี่น้อง ส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับศิษย์ว่าเมื่อพระผู้ช่วยเหลือซึ่งเราจะส่งมาจากพระบิดาจะเสด็จมาคือพระจิตแห่งความจริง ผู้ทรงเนื่องมาจากพระบิดาพระองค์จะทรงเป็นพยานให้เราท่านทั้งหลายก็เป็นพยานให้เราด้วยเพราะท่านอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกแล้ว พี่น้องครับ เวลาที่พระเยซูเจ้าใช้เวลา3 ปีเทศสอนเนี่ย ชาวบ้านชาวเมือง อาจจะไม่พร้อมอาจจะไม่มีการศึกษาสูง อาจจะไม่มีเวลาพอที่จะ รับรู้เรื่องราวว่าเป็นพระเยซูเจ้าเองที่มาจากสวรรค์มาพูด แต่เมื่อหลังจากที่พระจิตเจ้าเสด็จลงมาแล้ว ความจำต่างๆก็ค่อย กลับมาใหม่ ความ สงสัยก็กลายเป็นความมั่นใจความระแวงก็กลายเป็นความ ดีอกดีใจ ที่ตัวเองได้รับรู้และได้เดินไปกับพระเยซูเจ้าตลอด3 ปีนั้น คราวนี้เราก็ดูว่าเมื่อพระจิตเจ้ามาแล้วเนี่ยพระองค์ให้สิ่งที่ดีๆแก่พวกเรา คือพวกเราจะต้อง เลือกเอาความรอดของเราก่อน และถ้าหากว่าความรอดมาก่อนแล้วจะทำอะไรมันก็น่ารักไปหมด เพราะ นั่นก็คือการสานต่อที่จะไปถึงเมืองสวรรค์ได้นะครับ เราจะต้องวอนขอพระเป็นเจ้าโปรดให้เรามีความเฉลียวฉลาดพอที่จะเลือกสิ่งที่ดี เคยมีเรื่อง ของบิดาคนหนึ่งที่มีลูก3 คน อายุอานามก็มากแล้ว ตาก็เริ่มพร่าความจำก็ไม่ค่อยจะโปร่งใสนัก ก็เลยเรียกลูก3 คนนี้มาบอกลูกเอ้ย ลูกจะรับมรดกของพ่อนี่นะ ถ้าจะทำจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นแบบ ต้องมีใครคนหนึ่งรับแล้วคนอื่นก็จะช่วย ลูก3 คนเนี่ย พ่อก็ดูไม่ออกว่าไม่รู้คนไหนควรจะรับ ให้ลูกทำอย่างนี้ก็แล้วกันไปขึ้นภูเขา ขึ้นภูพานขึ้นอะไรเนี่ยภูเขาสูง แล้วก็ให้ลูกเนี่ยไปนำสิ่งที่ ประเสริฐที่สุดที่พบในภูเขาเนี่ยมาให้พ่อ และเมื่อพ่อพอใจแล้วพ่อก็จะยก มรดกให้แก่ลูกคนนี้แหละ ฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาลูกทั้งสามก็ รีบไปเลยนะครับกุลีกุจอขึ้นไป ไปตั้งทั้งวันเลย และในที่สุด ตอนดึกๆก็กลับมา มาเฝ้าพ่อคุณพ่อครับ ลูกคนโตพูด ผม นำเพชรพลอยที่ประเสริฐที่ผมขุดบนภูเขามาให้พ่อ เป็นพลอยที่แพงนะครับ เป็นพลอยแดงหายาก พ่อก็เลยบอกว่าดีแล้วลูก แล้วคนที่สองว่าไงคนที่สองมาก็บอกโอ้ ผมก็ได้พวก ของมีค่าเหมือนกันพ่อผมไปขุดอีก เนินหนึ่งมันก็มี พลอยมี ของที่มีค่าอย่างเงี้ยแต่มันรู้สึกมันจะดีกว่าของพี่เสียอีก ก็พูดข่มกัน พ่อก็บอกดีแล้วล่ะลูก ส่วนคนที่สามมาบอกพ่อครับ ผมไม่มีอะไรให้พ่อเลย ไม่รู้จะทำยังไงพ่อ พ่อก็เลยถามบอกลูกไปทำอะไรอยู่บนนั้นนะ ผมเดินจนถึงสุดยอดของภูเขาแล้วพ่อ และผมก็มองไปข้างหน้า ผมเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาเนี่ย มันเป็นดินแดนที่ มีน้ำ มีทุ่งหญ้ามีทุ่งนามีทุกอย่างพร้อมถ้าหากครอบครัวของเราจะไปอยู่ที่นั่นก็จะเป็นการดีที่สุดครับพ่อ ผมไม่มีอะไรให้พ่อแต่ผมเห็นว่า อีกด้านหนึ่งของภูเขานั้น มันเป็นอนาคตของเราพ่อ พ่อก็เลยบอก พอแล้ว เราจะยกสมบัติให้แก่ลูกคนที่สาม เพราะมันมี วิสัยทัศน์สูง มีความคิดที่ไกล ไม่ได้เอาเพชรพลอยจากภูเขามาให้แต่มองดูมองกว้างมองไกลแล้วก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นที่ทำมาหากินของครอบครัวได้ดีที่สุด พี่น้องครับ ในชีวิตของคนเรา ถ้าหากมี จิตใจที่สูงส่ง มีความคิดที่โปร่งใส เพราะพระจิตเจ้านำทางเนี่ยมันก็ดีกว่าที่จะมีสมบัติใดๆในโลกเลยไม่ใช่เหรอครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์